อ่าก็สวัสดีฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมช่อง PANFootball อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จุดเริ่มต้น สองร้อย เกม ทีมชาติโปรตุเกสชุดประเดิมสนามของโรนัลโด คริสเตียโน โรนัลโด ลงเล่นให้ทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่นัดแรก ในเกมอุ่นเครื่องกับคาซัคสถาน เมื่อเดือนสิงหาคมในปี สองพันสาม และนี่คือเพื่อนร่วมทีมในเกมนั้นของเขา หนึ่ง. ผู้รักษาประตู ริคาโด ต้นสังกัดเวลานั้น สปอร์ติ้งลิสบอน สอง. แบ็คขวา มิเกล มอนเตโล ต้นสังกัดเวลานั้น เบนฟิก้า สาม. กองหลัง แฟร์นันโด คูโต ต้นสังกัดเวลานั้น ลาซิโอ สี่. กองหลัง แฟร์นันโด เมล่า ต้นสังกัดเวลานั้น สตุตการ์ด ห้า. แบ็กซ้าย ลุยจอร์ดต้นสังกัดเวลานั้น สปอร์ติ้งลิสบอน หก. กองกลางตัวรับ คอสตินยา ต้นสังกัดเวลานั้น ปอร์โต เจ็ด. ปีกขวา ลุยฟิโก้ ต้นสังกัดเวลานั้น เรอัลมาดริด แปด. กองกลาง เดโก้ ต้นสังกัดเวลานั้น ปอร์โต เก้า กองกลาง ลุยคอสตา ต้นสังกัดเวลานั้น เอซีมิลาน สิบ ปีกซ้าย อูโก วีอาน่า ต้นสังกัดเวลานั้น นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สิบเอ็ด กองหน้า เปาเลต้า ต้นสังกัดเวลานั้น ปารีสแซงแชกแมง สิบสอง ตัวสำรองบูโน่ วาเล่ ผู้รักษาประตูลงสำรองแทน ริคาโด นาทีที่ แปดสิบสอง ต้นสังกัดเวลานั้น ปอร์โต สิบสาม ตัวสำรองจอร์จอันดาเด เซนเตอร์ฮาฟลงสำรองแทน เฟร์นันโด เมล่า นาทีที่ สี่สิบหก ต้นสังกัดเวลานั้น เดปอร์ติโบ ลาคอรุญญา สิบสี่ ตัวสำรอง นูโน่ วาเลนเต้ แบ็กซ้าย ลงสำรองแทนหลุยจอร์ดนาทีที่ หกสิบเอ็ด ต้นสังกัดเวลานั้น ปอร์โต สิบห้า ตัวสำรองมานิส กองกลางตัวรับ ลงสำรองแทนคอสตินยา นาทีที่ สี่สิบหก ต้นสังกัดเวลานั้น ปอร์โต และ สิบหก ตัวสำรองคริสเตียโน โรนัลโดนั่นเอง เล่นปีกขวาลงสำรองแทนหลุยฟิโก้ นาทีที่ สี่สิบหก ต้นสังกัดเวลานั้น เขาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบเจ็ด ตัวสำรองฟิเมากองกลาง ลงสำรองแทนลุยคอสตา นาทีที่ สี่สิบหก ต้นสังกัดเวลานั้น เบนฟิก้า และสุดท้าย สิบแปด ตัวสำรอง เอลเด พอสติก้า กองหน้า ลงสำรองแทน เปาเลต้า นาทีที่ สี่สิบหก ต้นสังกัดเวลานั้นของเขา ท็อตแนมฮอสเปอร์ และนี่ก็คือ สิบแปด รายชื่อ ที่ลงเล่นกับคริสเตียโน โรนัลโด นัดแรกของทีมชาติโปรตุเกสของเขานั่นเอง สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมติดตามได้ที่ แอท พี เอ เอ็น สองเก้า สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม